สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ท่องสูตรคูณแม่สองกันนะคะผม สองหนึ่งเป็นสอง สองสองเป็นสี่ สองสามเป็นหกสองสี่เป็นแปด สองห้าเป็นสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ ถ้าต้องถ้าเดี๋ยวเราจะมาท่องกันอีกรอบนึงกันนะครับ เราจะมาท่องกันอีกรอบ <laughs> โคมไฟด้านหลังล้ม
สามครับ
รอบถัดไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาท่อง
แม่สามครับ
รอบที่ ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับมาฟังอีกรอบหนึ่งกันนะครับแม่สองครับ เดี๋ยวเราจะมาร้องกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สองหนึ่งเป็นสอง สองสองเป็นสี่ สองสามเป็นหกสองสี่เป็นแปด สองห้าเป็นสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ วันนี้เราจะ ไม่ใช่แค่ท่องแม่สองครับเราจะท่องถึงแม่ ห้ากันเลยนะครับผม ถัดไปถึงแม่สามแล้วนะครับผม สามหนึ่งเป็นสาม สามสองเป็นหก สามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบ เจ็ด สามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบห
เอ๊ะ
ก ถัดไปถ้าใครฟังไม่ทันสามารถย้อนกลับใหม่ได้นะครับเราจะย้อนเราจะเราจะร้องซ้ำแค่แม่สองส่วนแม่อื่นเราไม่ร้องซ้ำต้องไปย้อนดูกันเอาเองนะครับ
Value.
ถัดไปถึงแม่สี่นะครับ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ก็ถึงแม่สุดท้ายที่จะท่องนะครับ ก็คือแม่ห้า นะครับ โอเคนะครับ เราจะเริ่มท่องแม่ห้าไปพร้อมๆกันนะครับ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้ายี่สิบห้าห้าสิบเป็น
ห้าเก้า ห้าเก้าเอาไหม
ขอย้อน
ไม่
ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหก สิบ
เย้ ถึงห้าสิบสองเลยเหรอ
ไม่เอา เอาเอาถึงแม่ห้าก่อน
อ่ะ โอเคครับขอบคุณท่านผู้ชมก่อนลูก
แค่ <coughs> ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย